Nemo Shop บริการ map All Star มีทั้งกด game pass ID ไก่เพชรสุดเทพ และยังมีบริการฟาร์ม AFK อีกด้วยนะ และยังมีบริการ map อื่นๆเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับ สามารถดูได้ที่ Nemo Shop เลยนะครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันใน map Hunty Zombie นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็เมื่อคืนเนี่ยมาได้ทำการอัปเดตมานั่นเองนะครับแล้วก็ได้แจกโค้ดใหม่มาด้วยนะฮะเดี๋ยวจะเป็นโค้ดอะไรนั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูพร้อมกันเลยนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดได้ทุกคนขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปเลย let's go โอเคมาเดี๋ยวเรามาแจกโค้ดก่อนจะไปบอกอัปเดตทั้งหมดนะครับแบบละเอียดเลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาไอ้นี่กันเลยดีกว่านะ แจกโค้ดก่อนเลยนะฮะโอเคมาทุกคนโค้ดแรกนะครับก็จะเป็นโค้ดนี้นะ ปึ๊บนี่ 300K ไลค์นะครับปึ๊บไปนะฮะแต่โค้ดนี้เนี่ยผมเคยใช้ไปแล้วนะครับก็จะได้ 100,000 coin เนาะต่อไปเป็นโค้ดนี้นะครับผม dagger นะครับหรือมีดสั้นใช่ไหม dagger คือมีดสั้นนะโอเคกดไปปึ๊บนะครับผมได้อีก 50,000 coin นะครับผมนะอันนี้นะครับต่อไป200คินกินคินน่าจะคินปะมันคอควายนะตัว K จะไปครับผมก็จะได้เป็น5 try เหรอ try มันคืออะไรนี่ผมไม่แน่ใจนะครับต่อไปเลยดีกว่าจะไปครับโค้ดนี้นะครับผมได้ 10,000 coin นะฮะแล้วก็โค้ดนี้นะครับใส่ไปเลยเปิบนะครับโค้ดนี้เนี่ยจะได้ 200,000 coin ทุกคนหูได้โคตรเยอะนะฮะผมบอกเลยอัปเดตครั้งนี้เนี่ยแจกเงินเยอะมากนะฮะโอเคแล้วก็ต่อไปนะฮะก็เป็นโค้ดนี้โค้ดสุดท้ายก็เป็น sorry for bug ขอโทษที่มันบั๊กแล้วกันนะครับกด confirm ปึ๊บนะครับก็ได้อีกอันนี้มันได้อีกประมาณ 150,000 coin นะครับแต่เหมือนโค้ดออกไปแล้วนะครับโอ้โหต้องรีบใช้จริงนะแบบนี้มันเอาออกไปแต่มันก็ยังเอาไว้ในดิสกูก็งง <laughs> ก็คือแบบนี้ทุกคนถ้าเขาแจกโค้ดคือทุกคนต้องรีบเอานะครับเพราะว่าผมดูแล้วมันแบบว่าคือแบบแม่งเอาโค้ดออกไวมากนะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วรีบไปใส่เลยนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ใส่เนาะโอเคมาทุกคนเราไปดูอัปเดตกันดีกว่านะโอเคเดี๋ยวเราไป Discord ของ map นี้กันเลยนะครับผมโอเคมานี่นะครับเราก็มาอยู่กันในหน้า Discord นะครับผมของ map Hunty Zombie กันแล้วนะฮะโอเคก็มาดูกันเลยนะครับผมอัปเดตก็คือมีมันมาเขียนว่าอัปเดต Dagger นะครับ V2 นั่นเองนะครับผมแล้วก็มี New Content นะครับเนื้อหาใหม่นะอันแรกก็คือเพิ่ม skin อาวุธมาในร้านค้าอุ้ยเพิ่ม skin อาวุธว่ะเย็ดเคอันที่2นะครับเพิ่มร้านค้ารายวันในร้านค้านะครับแล้วก็อันนี้นะเป็นมี perk ใหม่นะครับแล้วก็คือความเสียหายเนี่ยเป็น2เท่าเลยอุ้ย เฮ้ยเย็ดเคมีความเสียหาย2เท่าด้วยเอาจัดนะครับแล้วก็อันนี้นะครับการเปลี่ยนแปลงนะครับผม change นี่โอ้โหเก่งกินกันนะเนี่ย <laughs> นะครับอันนี้ก็เพิ่มการตั้งค่าในล็อบบี้นะครับผมแบบว่าเป็นตัวเลือกซ่อนสัตว์เลี้ยงนะครับมีตัวเลือกเป็นซ่อนสัตว์เลี้ยงด้วยนะ ปรับปรุงการค้นหาเส้นทางซอมบี้นะครับก็คือหมายถึงว่าการเดินซอมบี้บางทีมี bug ใช่ไหมตอนนี้เขาก็แก้ไขนะแต่ก็อาจจะยังไม่สมบูรณ์วงเล็บคืออาจจะยังไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็นำ buff SP3 นะครับผม เข้ามาใช่ไหมของ Great Sword ออกอะไรอย่างงี้นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมก็ยังไม่ได้ใช้ดาบพวกนี้เนาะแล้วก็เพิ่มปุ่ม replay นะครับโดยที่ไม่ต้องออกมาหน้าเกมใหม่ก็คือแบบสามารถกด replay แล้วเล่นใหม่ได้เลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนโอกาสนะครับพอร์ตริกี้เหรอจาก 15% เป็น 0.1 เป็น buff ปะและ buff ความเสียหายจากการโจมตี 10% เป็น 30% โอ้โหนะครับแล้วก็ แก้ไขพวก bug นะครับผมแก้ไข เสียงที่ทับซ้อนนะแก้ไขเสียงไปแล้วก็แก้ไขอื่นๆอีกมากมายแต่มันก็จำไม่ได้ว่าแก้อะไรไปบ้าง <laughs> กูชอบจริงๆเลยแบบนี้เนี่ยนะครับปั่นดีโอเคแต่ว่าเดี๋ยวเงิน 400,000 เนี่ยนี่ผมยังไม่ได้ซื้ออาวุธเลยนะเพื่อที่จะมาสุ่มให้ทุกคนดูนะว่าผมจะดวงดีหรือเปล่านะโอเคมาทุกคนเรามาสุ่มกันดีกว่าเดี๋ยวมาเริ่มสุ่มนะก็คือถ้า Lucky Box เนี่ยอ๋อได้ Mythic 3% Legend 37 นะครับแล้วก็ Epic 60 ถ้าธรรมดาก็ 0.5 กูจะได้ไหมมาดูกันนะคนดูนี่ normal ไปก่อนเลยนะครับจัดไปปุ๊บหูออกแต่เบสบอล ปุ๊บเบสบอลนะครับเบสบอล เบสบอลอีกแล้ว ปุ๊บเบสบอลเอ้ยแอคขวานว่ะ เอ้ยเงินผมเหลือสีดำขอซื้อนี่ได้ไหม ขอซื้อนี้อีก 50,000 coin นะเป็นที่เก็บอาวุธนะครับขอซื้อเหอะอันนี้ล็อกไว้ <laughs> นะครับเผื่อไม่ได้ของดีจัดไปสุ่มเลยเบสบอลนะครับเบสบอลเบสบอลอีกแล้วเฮ้ยของดีมาหน่อยเฮ้ย สีทองขึ้นไปก็ยังดี มีไหม ขอได้ไหมนะหูทุกคนมันไม่ให้ผมเลยวะทำไมมันเกลืออย่างงี้ขวานอีกแล้วขวานอีกแล้วขวานเบสบอลเฮ้ยไม่มาเลยเหรอ เฮ้ย ใช่มันไม่มาเลยคนดูเฮ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยมันเริ่มไม่ใช่แล้ว <laughs> มันเริ่มไม่ใช่แล้วนะเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยแต่อัปเดตผมลืมบอกมีนี้มาด้วยนะนี่นะครับคือ1 ล้านนะครับ สามารถเคลมเอาเคียวได้เลยแล้วก็อีกอันนึงเป็นดาบคู่เหมือนจะต้องทำ quest พวกนี้ด้วยหรือเปล่านะครับแล้วก็ใช้เงิน1.5 ล้านกับโย25เพื่อเคลมดาบคู่ได้เอ้ยดาบมันเหมือนของซองจินอูอีกแยะแต่ไม่น่าใช่หรอกมั้ง เคสุ่มต่อ โหทุกคนมันจะไม่ได้ของดีเลยเหรอ เฮ้ยดูดิสีทองก็ไม่ได้ เฮ้ย ขอหน่อยได้ไหมเนี่ย ไม่มีจริงดิ เอ้ยได้แล้วล็อกอันนี้ปึ๊บเปิดอันนี้ <laughs> กูเปิดอันนี้นี่ครับ ขอเก็บสีทองไว้ก่อนไม่อยากเสียไปไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่านะปืนคู่เนี่ยผมก็ไม่เคยใช้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอุ้ยกีตาร์ผมล็อกกีตาร์แล้วผมขาย <laughs> เอานี้ออกนะครับกูชัวร์อยู่แล้วออกเลยปึ๊บขอได้ไหมสีแดง ขอสีแดงได้ไหมครับ 0.5 จะไม่ออกเลยเหรอคือดวงผมจะไม่มีขนาดนั้นเลยเหรอ มันยากอะไรวะ นี่ใช้ lucky ไปเลยปึ๊บใช้ lucky อันหนึ่ง ปึ๊บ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 ก็ยังได้แอค เฮ้ยดวง what the fuck อะไรวะเนี่ย เกินไปวะทุกคน โอ้ดวงผมมันจะแย่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ อุ้ยดูโอกันเปลี่ยนครับไม่เอาครับ ผมจะเอาสีแดงหรือสีชมพู mythic ได้ไหมอันไหนก็ได้นะจะคาตาน่าหรือจะ Great Sword ก็ได้แต่ขอเป็น Great Sword ดีกว่า <laughs> มาหน่อยเฮ้ย เฮ้ยมันไม่ได้จริงเลยคนดู ดวงผมมันแย่ขนาดนั้นเลยวะ ปึ๊บ ปึ๊บไปผมสุ่มรัวๆเลยนะเผื่อได้ ไปครับ กีตาร์เปลี่ยนฮะกีตาร์เรามีอยู่แล้ว กีตาร์อีกแล้ว เฮ้ยออก 0.5 มั่งวะ 2.5 มันออกเยอะแล้ว อุ้ย Great Sword อู้ คนดูอย่างเอา ได้ Great Sword อ่ะ ชิวๆนะครับเอาชาดเอาชาดคนดูมาเรามาเมื่อกี้ไอ้นั่นเราได้5ใช่ไหมนี่ปุ๊บอุ้ยดวงกูดีอ่ะได้ Great Sword เฉยนี่ครับเอาเรื่องจัดไปอันนี้มันคืออะไรอ๋ออาวุธนี่อ๋อเป็น buff นะฮะขอ buff 0.5 ได้ไหม ปึ๊บ4 3 2 1ปึ๊บขอบคุณมาก ได้ AGI กูขอบคุณมึงจริงๆ AGI 2ด้วยนะครับนี่โอ้ได้ speed ในการโจมตีขอบคุณมากแต่วันนี้ได้ Great Sword มาดวงผมดีป่ะคนดูโอ้โหดูดิได้ Great Sword มานี่ครับ แต่ก็อยากได้เคียวนะ เคียวกับอันเนี้ยก็อยากได้นะครับเดี๋ยวก็ต้องฟาร์มนะไปทุกคนก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวก็มาทำคอนเทนต์แล้วก็ติดตามกันไว้นะฮะเผื่อมาสอนนู่นสอนนี่ก็เดี๋ยวจะสอนลงด่านอยู่เนาะโอเคทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม